อรุณสวัสดิ์นะครับวันนี้เป็นวันที่สองของทริปเสม็ดไม่เสร็จสักคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะไปไหนนะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินกันไปที่เรือสปีดโบ๊ทเดี๋ยวจะดูกันนะเป็นลำไหนลำนี้นะ นี่แบ็คมารินตองห้ามามาที่หาดทรายนะครับเพราะว่า ตรงหน้าโรงแรมมันเหมือนมีมีเรือจอดอยู่แล้วลำหนึ่งเราเลยมาจอดตรงนี้มันน่าจะน้ำลึกกว่านิดนึงพี่เขาดึงเรือเข้ามาให้ใกล้ขึ้นนะครับได้ขึ้นง่ายขึ้นทั้งหมดน่าจะเป็น วี หก สองเครื่องสี่ร้อยแรงม้านะครับน่าจะใช้เวลาไม่นานมากในการไปถึงอ้าวสาวๆเป็นไงวันที่สอง เกาะมันใน เดี๋ยวจะเดินลงไปดูกันว่าบนเกาะจะมีอะไรบ้างอันนี้คือวิธีการขึ้นเกาะนะครับคือต้องใช้ความสามารถระดับหนึ่ง คือมันเป็นท่าเรือ
เฮ้ยต้องถ่ายด้วยเหรอกลัว
อ่า
เฮ้ยมึงถือไปปีนไปดิ
จะดีเหรอ
นี่ถ่ายอยู่เหรอ
เออ
แล้วมึงส่งให้กู
เออ
งานยากกว่ามึงอีก
มาเข้ามา
เอ๊ะเฮ้ย
ครับ โอเคกำลังขึ้นมาแล้วเอาฝากหน่อยตอนนี้เรากำลังเข้าไปสู่เกาะมันในเต่าแบบช่วยกูด้วยอย่านั่งทับกูนะโอ้ยหนักหนักหนัก
โอ้ แค่จับทีกระดองแตกเลยอะ
จริงวะจับปุ๊บกระดองแตกเลย
ทุกคนน่าจะเห็นภาพแค่แบบ
เป็นพิพิธภัณฑ์เต่าทะเลไปดูกัน
ไม่มันน่าจะแบบถ่ายครับ
ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออก เอ้ยเดินมาสักพักละก็น่าจะถึงแล้วละมั้งเป็น
ทำไมต้องทำแอบทำเสียงเหนื่อยด้วยวะ
ไม่ได้แอบเหนื่อยจริงนี่เรากำลังไปไหนครับ
ไป ดูลูกเต่าครับ
หมวยครับ
นี่เป็นไทยว่าแบงค์ใช่ไหม
น้องๆในแชทบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะใครอ่ะน่ารักจุง
บ้าเหรอ
ขอเฟซได้ไหม
ใส่กางเกงใส่กางเกงซีซีฟูฟองอะนอน
เฮ้ยอย่าลงนะอันนี้อาย
ใครอยากได้เฟซนะครับอย่าลืมกด subscribe like แล้วคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะแจกให้หลังไมค์
แจกเลยวะ
แจกเฟซน้องหมวย
อ๋อ
ถึงแล้วนะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์ทะเลเกาะมันในจังหวัดระยอง โลมาปลาขวด ไอ้โลมาปลาขวด
กระดูกโคตรเท่อะ มันมีตรงไหนที่มี เอ ซี ด้วยวะ
นี่เป็นกะโหลกเต่าใช่ไหม
มีตรงนี้เว้ยมี acting
เป็นเต่า ต่างๆต่างๆพันธุ์เป็นเหมือน โรงเพาะพ่อแม่พันธุ์ของเต่ากันนะครับน่าใช่แหละเพราะว่าป้ายเขียนอยู่บ่อพ่อแม่พันธุ์ อู้ ตัวใหญ่มากแต่ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะแต่ตัวประมาณเมตรหนึ่งอะ เต่าแรพิเศษ มีตัวใหญ่
ใหญ่
เต่าเผือก อ๋อตัวเมียตัวใหญ่ อ๋อตัวเมียตัวใหญ่กว่าโอ้โหนี่ตัวใหญ่จริง เออตัวนี้ใหญ่กว่า เนี่ย อันนี้เต่ามันกำลังทำความสะอาดหลังตัวเองอยู่นะครับ อันนี้เป็นเป็นม่านรูดเต่านะครับ เต่าก็จะไปกันในน้ำก่อน แล้วก็ปีนป่ายขึ้นมาวางไข่
ตัวใหญ่ขนาดนี้ยังมีลูกไหวเหรอ คุณปู่อะไรเงี้ย
โอ้ตัวใหญ่มากอะ ใหญ่โคตรมันขึ้นยังไงวะเนี่ย
กระดองมันใหญ่มากใหญ่กว่าหมอนที่กูใช้นอนอีก
อันนี้เป็นอนุบาลเต่านะครับ หลังจากที่เขาคลอดออกจากไข่ปุ๊บก็จะมาปล่อยตรงนี้ อ๋อนั่นคือเต่าป่วยเหรอ
หยอดน้ำเกลืออยู่เนี่ย
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ชื่อว่าเกาะอะไรตอนนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มใส่ casing กันน้ำแล้ว เดี๋ยวจะลงน้ำกัน ได้ รอด รอด ทำอะไรฮะ เซ็นเซอร์ตัวเอง ใช่นะ เกาะกูดี ถึงแล้วถึงจุดแพ็คครึ่งทาง มันชื่อว่า ผานินมังกร
แล้วนี่มันจะวนออกไปทางเดิมได้เหรอ
เออเราไปดำตรงนี้ได้ปะ เรากำลังจะเล่น roller coaster ครับ roller coaster นี่มาดูกันนะรถไฟเหาะเวอร์ชันเสม็ดเป็นไง ตาเข้าจมูกเหรอ บ้านพลอยเสม็ดร้านอาหารที่เราจะมากินกันคืนนี้นะครับ เป็นแนวแบบ ทรงไทยทรงไทย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นให้เห็นเลยว่าอาหารเขาสดจริง เพราะว่าจะมี สปาปลาอะไรวะ โชว์โคมไฟ คือโชว์ควงไฟ เขาบอกว่าว่านะครับ คนควงไฟพวกนี้นะครับ
ครับผม
ฝรั่งทุกคืนเลยครับ
จริงเหรอครับ อะไรนะ
ใช่ครับ อยากได้ฝรั่งก็ต้องไปทำอาชีพนี้นะครับ
เอานี่ถ่ายอยู่นี่หว่าครับผม เออจะมีความลับสุดยอดอะไรมาบอกสิ
อุ้ย บอกบอกไม่ได้เนี่ย
ไม่มีใครรู้นะไม่มีใครรู้ อันนี้ติดเรทสิบแปดบวกเลยนะครับ
ตอนนี้ดันมีคอนเสิร์ตพอดีนะครับ
ขอแดนเซอร์ด้านโน้นมาสักสองคนได้ไหมครับ
ช่วยบอกอะไรแฟนคลับหน่อยพี่
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ คอมเมนต์ หรือว่า subscribe นะครับ
ครับขอบคุณครับเจอกันครับ
ที่เสม็ด ทุกคนมีความสุขกันมาก ถ้าคุณอยากจะเห็นภาพความสุขแบบนี้อีก subscribe หรือ Laborize and second rise and oh yeah okay subscribe okay
เอาละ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  ขอบคุณครับพี่เยี่ยมเลยเจอกันคลิปต่อไปครับ